ตามถนนเบธเลเฮมใครก็รู้ใครก็เห็นวันนี้ไม่เหมือนวันอื่นได้ยินไหมได้เห็นไหมมีอะไรในใจและในอากาศเบธเลเฮมจงเปรมปรีวันคริสต์มาสคือวันนี้เปรมปรีพระผู้ช่วยมาอย่ากลัวเลยนะทูตสวรรค์ร้องฮาเลลูยาเปรมปรีเบธเลเฮมเปรมปรีตามถนนเบธเลเฮมอยากจะรู้อยากจะเห็นคนหนึ่งไม่เหมือนคนอื่นไปดูไหมไปเห็นไหมเอาความโศกไปเปลี่ยนเป็นความยินดีเบธเลเฮมจงเปรมปรีวันคริสต์มาสคือวันนี้เปรมปรีพระผู้ช่วยมาอย่ากลัวเลยนะทูตสวรรค์ร้องฮาเลลูยาเปรมปรีเบธเลเฮมเปรมปรีตามถนนในเมืองนี้พระองค์นั้นยังอยู่วันนี้ทรงคอยด้วยความเข้าใจไปดูไหมไปเห็นไหมเอาความโศกไปเปลี่ยนเป็นความยินดีเบธเลเฮมจงเปรมปรีวันคริสต์มาสคือวันนี้เปรมปรีพระผู้ช่วยมาอย่ากลัวเลยนะทูตสวรรค์ร้องฮาเลลูยาเปรมปรีเบธเลเฮมเปรมปรีในเมืองนี้จงเปรมปรีวันคริสต์มาสคือวันนี้เปรมปรีพระผู้ช่วยมาอย่ากลัวเลยนะทูตสวรรค์ร้องฮาเลลูยาเปรมปรีเบธเลเฮมเปรมปรีในเมืองนี้เปรมปรีเบธเลเฮมเปรมปรี องค์พระคริสต์ลงมาบังเกิด ทรงบรรทมอยู่ในรากหญ้า เชิญเข้ามา มาบูชาแด่พระกุมารเยซู เพราะความรักของพระบิดา ทรงประทานพระบุตรลงมา เป็นความรักของพระเป็นเจ้าเพื่อเราได้รับเสรี สาธุการแด่พระบิดา ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ในเมืองเบธเลเฮมวันนี้ พวกประชายินดีเปรมปรี พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงมาบังเกิดเพื่อเรา สาธุการแด่พระ บิดา ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ในเมืองเบธเลเฮมวันนี้ พวกประชายินดีเปรมปรี พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงมาบังเกิดเพื่อเรา พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงมาบังเกิดเพื่อเรา พระผู้ช่วยให้รอดได้ทรงมาบังเกิดเพื่อเรา
สวัสดีครับตะวัน วันนี้ก็เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสเนาะ ก็อยากจะมาอวยพรและก็อธิษฐานเผื่อในเรื่องสิ่งต่างๆที่ สำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์กับตะวันเนาะ อธิษฐานเผื่อในเรื่องของ การทำงานเนาะที่ตะวันนั้นมีโอกาสที่จะได้ทำงาน ในสิ่งที่ตัวเก่าชอบในสิ่งที่ตัวเก่านั้นใฝ่ฝันอยากจะให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เผื่อในเรื่องของฝึกงานตัวที่เราก็กำลังฝึกงานอยู่เนาะก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีขอให้พระเจ้านำทางเราแล้วก็ที่จะทำให้เรานั้นผ่านการฝึกงานไปได้ อย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็เรื่องธุรกิจเนาะตะกี้ก็อู้ไปแล้วเนาะธุรกิจก็อยากจะอวยพรแห่งกรรมก็คืออยาก คือผ่านไปได้ด้วยดีเนาะร่ำรวย เนาะประสบความสำเร็จ ในการจัดการสิ่งต่างๆของชีวิตก็เชื่อว่าตะวันนั้นสามารถทำได้โดยมีพระเจ้าเป็น คนนำทางคนนำชีวิตเนาะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะขอให้ตะวันเนี่ยได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าเนื่องในวันคริสต์มาสและก็ปีใหม่ที่จะถึงนี้ ก็ขอให้ตะวันนั้นประสบกับความสุขความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่การงาน การทำงานและก็ ธุรกิจของตัวเก่านั้นให้ ยิ่งใหญ่และก็เป็น พระพรที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขออธิษฐานแล้วก็ฝากเผื่อไว้มาณโอกาสนี้เนื่องในวันคริสต์มาส ขอบคุณครับ